สอนโดนเจ้ากริช วันนี้มาสอนโดนเจ้ากริช เจ้ากริชจะมาไหม ผมไม่ไปอ่ะ อืม <laughs> เริ่มไปแล้ว อ่ะ กิจไม่มาทีแล้วต้องไปอีก โอ้โห มาเลย ผมสอนโดนเจ้ากิจ มาเลยเจ้ากิจ โอ้โห นี่โอ้โห โอ้ my god เจ้ากิจ นี่มึงปล่อยเจ้ากิจมาให้กูเหรอ <laughs> ผมสอนโดนเจ้ากิจโคตรแรงเลย